เมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี ได้มีชายคนหนึ่งมาจากตระกูลพราหมณ์ศึกษาศิลปศาสตร์สำเร็จ แล้วก็ออกบวชเป็นฤาษี ตั้งอาสมอยู่ในป่าหิมพานต์สำเร็จอภิญญาและสมาบัติอยู่มาวันหนึ่งพระราชา ทรงอยากทราบว่าพระองค์เป็นพระราชาที่ดีหรือไม่ ประชาชนกล่าวถึงพระองค์ในแง่ดีร้ายยังไง จึงปลอมพระองค์เสด็จประพาสต้นปะปนไปกับประชาชนทั้งในเมืองและนอกเมือง ปรากฏว่าทรงได้ยินแต่เสียงสรรเสริญพระองค์ ไม่ได้ยินเสียงนินทาว่าร้ายเลย จากนั้นก็เสด็จเข้าไปในป่าหิมพานต์เพื่อจะดูว่าพระฤาษีกล่าวถึงตนยังไงบ้าง เมื่อไปถึงอาสมแล้วก็ได้รับการต้อนรับจากฤาษีอย่างดีเยี่ยม ได้ทูลให้เสวยผลไม้และให้ดื่มน้ำเย็นพระราชาตรัสถามว่า
ทำไมผลไม้ในป่าหิมพานต์จึงหวานอร่อยเหลือเกิน
พระฤาษีทูลว่า
ที่เป็นดังนี้เพราะบ้านเมืองมีราชาครองราชย์โดยธรรม
พระราชาตรัสถามว่า
ข้ากษัตริย์ไม่ดำรงธรรมผลไม้จะไม่หวานเช่นนั้นหรือ
พระฤาษีทูลว่า
ใช่พระเจ้าข้าแผ่นดินทั้งหมดก็จะวุ่นวาย
พระราชาไม่ได้ตรัสบอกสถานะของพระองค์ต่อพระฤาษี แล้วก็ทูลลากับพระนครไปทดลองครองราชย์โดยไม่เป็นธรรม แล้วก็กลับมาหาฤาษีอีกครั้งหนึ่งได้ทรงตรัสกับพระฤาษีว่า
ทำไมผลไม้ไม่หวานอร่อยเหมือนเดิม
พระฤาษีทูลว่า
นี่คงเป็นเพราะพระราชาไม่ทรงธรรมเป็นแน่
ครั้นกราบทูลดังนั้น แล้วก็ทูลในแง่คิดว่า
ถ้าเมื่อโคทั้งหลายว่ายข้ามแม่น้ำไปโคหัวหน้าฝูงว่ายคด เมื่อโคผู้นำฝูงว่ายน้ำคดอย่างนี้ โคทั้งหลายก็ย่อมว่ายคดไปตามกัน
ในมนุษย์ทั้งหลายก็เหมือนกัน ผู้ใดได้รับสมมติแต่งตั้งให้เป็นใหญ่ ถ้าผู้เป็นใหญ่ประพฤติไม่เป็นธรรม ประชาชนนอกนี้ก็ประพฤติไม่เป็นธรรมโดยแท้ ถ้าพระราชาผู้เป็นใหญ่ไม่ต้องอยู่ในธรรม รัฐก็ย่อมอยู่เป็นทุกข์ทั่วกัน ถ้าเมื่อโคทั้งหลายว่ายข้ามแม่น้ำไปโคหัวหน้าฝูงว่ายข้ามไปตรง เมื่อโคหัวหน้าฝูงว่ายข้ามไปตรงอย่างนั้นโคทั้งหมดก็ย่อมว่ายข้ามไปตรงตามกันไม่แตกฝูง ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายก็เหมือนกัน ผู้ใดได้รับสมมุติแต่งตั้งให้เป็นใหญ่ ถ้าผู้นั้นประพฤติเป็นธรรมประชาชน นอกนี้ก็ย่อมประพฤติเป็นธรรมโดยแท้ พระราชาทรงฟังธรรมของพระโพธิสัตว์ จึงได้รู้ว่าพระองค์เป็นพระราชาแล้วตรัสว่า ท่านผู้เจริญเมื่อก่อนข้าพเจ้า กระทำผลนิโกสุกให้หวาน แล้วได้ทำให้ขมบัดนี้จะกระทำให้หวานต่อไปแล้ว ทรงไหว้พระโพธิสัตว์ เสด็จกลับพระนครครองราชสมบัติโดยธรรม ได้ทรงกระทำสรรพสิ่งทั้งปวงให้กลับเป็นปกติเหมือนเดิม นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าผู้นำปกครองโดยธรรม ประชาชนก็อยู่ดีผาสุก พระราชาปกครองด้วยธรรม ราษฎรทั้งปวงก็เป็นสุข